Think Update วันนี้นะครับผมอยากพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาดูโครงการที่มี product ทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมในโซนราชพฤกษ์ครับกับโครงการ CHEREA VICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์จาก Peace and Living ครับโครงการนี้นะครับเขาตั้งอยู่บนถนนใหญ่เลยนะทุกคนเดินทางสะดวกมากๆครับภายในโครงการเนี่ยก็มาพร้อมสวนสวยๆนะฮะที่กระจายอยู่ทั่วโครงการเลย แล้วก็อาคารคลับเฮาส์2ชั้นน่าใช้งานมากๆรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามผมเข้าไปอัปเดตกันครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือพื้นที่สวนของโครงการนี้ครับซึ่งภายในโครงการเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเน้นการออกแบบสวนมากๆนะทุกคนการันตีด้วยการได้รับรางวัลมาแล้วเรียบร้อยนะฮะซึ่งสวนที่ว่านี้นะเขาจะมีแนวคิดการออกแบบก็คือ Bridging Greenery ครับหรือว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือการเชื่อมโยงกันของพื้นที่สีเขียวภายในโครงการฮะซึ่งที่ผมยืนอยู่นะครับเป็นสวนหลักๆของโครงการที่มีขนาดประมาณ1ไร่นะครับจากทั้งหมด3ไร่ส่วนอีก2ไร่ที่เหลือเนี่ยจะกระจายตัวอยู่ด้านในโครงการทำให้ลูกบ้านของโครงการนี้นะครับเขาจะสัมผัสบรรยากาศของความเขียวแล้วก็ความร่มรื่นเนี่ยได้ทั่วทั้งโครงการเลยนะฮะส่วนแนวคิดในการออกแบบพื้นที่สวนเนี่ยทุกคนเขาจะได้แรงบันดาลใจมาจากโค้งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสังเกตได้จากแนวทางเดินตรงนี้นะครับที่จะกระจายอยู่ทั่วตัวสวนเลยนะฮะต่อเนื่องไปถึงอาคารคลับเฮาส์แล้วก็ซุ้มประตูทางเข้าโครงการครับแต่พื้นที่สวนตรงนี้ทุกคนเขาแบ่งออกเป็นหลายๆ area มากๆนะฮะมีทั้งพื้นที่สวนกว้างๆเป็นพื้นที่สนามหญ้าด้านในด้านหลังของผมตรงนี้จะเป็นพื้นที่ playground ซึ่งเขาจะปูเป็นพื้นยาง EPDM ให้แล้วก็ด้านในสุดนะครับตรงนี้จะเป็นสนามบาสเกตบอลอันนี้ผมชอบเลยทุกคนเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่สมาชิกในบ้านสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันได้มาออกกำลังกายเป็นทีมกันก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือด้านข้างตรงนี้จะมีอาคารคลับเฮาส์2ชั้นขนาดใหญ่ที่ดีไซน์ดูสอดคล้องไปกับคอนเซปต์ที่ว่าเมื่อสักครู่ใช้โทนสีและวัสดุที่ดูแข็งแรงนะครับแต่ยังมี shape form โค้งมนให้ดูผ่อนคลายเข้ามาด้วย ด้านหน้าจะมีสระว่ายน้ำแนวยาวรูปทรงตัว L นะครับขนาดประมาณ 4.5 คูณ 20 เมตร ภายในอาคารนะครับจะมีพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนที่เป็น co-working space ไปในตัว พร้อมห้อง Kids Room นะครับแบบเป็นสัดส่วน มีบันไดวนที่เชื่อมไปยังด้านบนชั้น 2 นะฮะที่จะเน้นการเปิดรับวิวสวนเต็มๆเลย โดยจะมีอีก 2 ฟังก์ชันหลักๆ แบ่งออกเป็นห้อง game room นะครับให้ลูกบ้านมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ และอีกฝั่งด้านหนึ่งจะเป็นห้องออกกำลังกายที่มีเครื่องมาให้ทั้งสาย weight แล้วก็สาย cardio เลย และด้านในสุดนะครับจะมีห้องโยคะแยกมาให้ด้วยครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะครับว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมี product ให้เลือกเยอะตั้งแต่บ้านเดี่ยว บ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมเลย ซึ่งข้อดีก็คือลูกบ้านเนี่ยจะมีตัวเลือกเยอะทั้งเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็เรื่องของราคานะฮะโดยการวางโซนนิ่งภายในโครงการนี้เนี่ยเขาจะมีการแยกโซนของแต่ละ product ชัดเจนมากๆ ซึ่งโซนที่ผมว่าน่าสนใจก็คือโซนบ้านเดี่ยวที่อยู่รอบๆสวนตรงนี้นี่แหละครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับตำแหน่งของสวนเนี่ยเขาจะอิงถนนเมนก็จริงนะ แต่ว่าเขาจะเข้ามามุมมุมนิดนึงทำให้บ้านที่อยู่รอบๆสวนตรงนี้เนี่ยจะได้ความเป็นส่วนตัวครับ เพราะว่ารถที่ผ่านไปมาหน้าบ้านเนี่ยจะค่อนข้างน้อย อีกอย่างหนึ่งนะครับบ้านที่อยู่รอบๆสวนตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่มีบ้านฝั่งตรงข้ามในระยะประชิด เพราะว่าเราเปิดประตูบ้านออกมาเราก็จะเจอสวนก่อนนะฮะ เวลาที่เราตื่นนอนเช้าๆออกมาเปิดม่านปั๊บก็จะเจอกับพื้นที่สีเขียวแบบนี้ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาโฟกัสกันที่บ้านเดี่ยวทุกคนกับแบบบ้านที่ชื่อว่า Hestia นะครับ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินเริ่มต้นประมาณ 54 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 235 ตารางเมตรนะครับ กับฟังก์ชันรองรับ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์นะครับ จอดรถได้ 2 คัน ทุกคนครับ ก่อนอื่นผมขอพูดถึง Developer ของโครงการนี้นิดหนึ่งนะฮะ Peace and Living เขาเป็น Developer ที่โลดแล่นอยู่ในวงการอสังหามากว่า 30 ปีนะครับ และเขาจะทำไปที่โครงการแนวราบทั้งหมดเลยทำให้เขาจะมีประสบการณ์ต่างๆเนี่ยในเรื่องของการดีไซน์ฟังก์ชัน หรือว่า ตัวบ้านต่างๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างเก่งนะฮะเรื่องของแนวราบ ดีไซน์บ้านหลังนี้เขาก็เลยมีฟังก์ชันที่น่าสนใจหลาย ๆ ส่วนนะฮะ ส่วนแรกเลยทุกคนด้านข้างตรงนี้ อันเนี้ยเป็นห้องอเนกประสงค์ที่เขาตั้งไว้อยู่โซนด้านหน้าบ้าน ทุกวันนี้คน work from home กันเยอะ ผมว่าฟังก์ชันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นสำหรับบ้านสมัยนี้นะ จะได้ไม่ต้องไปนั่งทำงานตามโต๊ะกินข้าว แล้วก็ได้ความเป็นสัดส่วนด้วย เวลาเราประชุมต่างๆ ก็กั้นเสียงหรือว่าเป็นสัดส่วนได้ค่อนข้างดีนะครับ ที่ผมชอบเลยคือเขาจะได้ช่องแสงสองฝั่ง ฝั่งด้านหน้าบ้านแล้วก็เชื่อมต่อมาที่อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจตรงกลางตรงนี้ทุกคน ตรงนี้เป็น courtyard ของบ้าน ซึ่งต้องบอกว่าบ้านมาตรฐานนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นสนามหญ้านะ อันนี้บ้านตัวอย่างเขากั้นเพิ่มนะครับ ด้านข้างกับด้านบน ก็จะได้พื้นที่ภายในบ้านเพิ่ม จัดเป็น 1 มุมสัตว์เลี้ยงนะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจดี เข้ามาที่โซนกลางบ้านละ อันนี้เป็นฟังก์ชันหลักก็คือพื้นที่ living นะครับ ที่จะยาวไปจนถึงด้านหลังเลย อันนี้จะรวมส่วนของ living แล้วก็พื้นที่ dining ด้านหลังไว้ด้วย ซึ่งไฮไลท์ของเขาก็คือฝ้าเพดานตรงนี้ทุกคนที่เขาจะยกสูงกว่าปกตินะครับ อันนี้จะได้ความโปร่งโล่งมากๆ ห้อย chandelier สวยๆ ตรงกลางแบบนี้ได้นะฮะ เป็นหน้าเป็นตาสำหรับแขกที่มาเยี่ยมบ้านเรา ส่วนพื้นที่ตรงนี้จะเห็นว่าระยะดูทีวีค่อนข้างเยอะ วางโซฟาไซส์ใหญ่ๆได้นะครับ โต๊ะกลางแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ให้เดินได้ ด้านในตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่อย่างที่บอกไปเป็น dining area สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ อันนี้เขาวางให้ดูเป็น 6 ที่นั่งนะครับ ซึ่งพื้นที่โต๊ะกินข้าวตรงนี้นะครับจะอยู่ใกล้ๆกับครัว ครัวของบ้านหลังนี้เขาให้มาเป็นครัวปิดทุกคน ได้ประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้เลยนะฮะ ภายในห้องครัวเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่นะ แต่ว่าเขาจะให้มาเป็นครัวเปล่าๆ อันนี้ทางโครงการเขาแต่งให้ดูเป็นไอเดีย สามารถทำเป็นเคาน์เตอร์ตัว L แบบนี้ วางตู้เย็นตรงนี้ได้ แล้วก็มีช่องแสงขนาดใหญ่ด้านในด้วยนะฮะ อันนี้เป็นช่องแสงแล้วก็เปิดระบายความชื้นได้ ส่วนอีกฝั่งด้านหนึ่งทุกคน ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านเหมือนกัน เพราะว่าทำให้บ้านหลังนี้รองรับครอบครัวแบบ3 generation ได้ เพราะว่าห้องนี้เขาเคลมเป็นห้องนอนได้เลย sizing เนี่ยสามารถวางเตียงประมาณ 3.5 ฟุตกำลังดีนะครับ ที่สำคัญคือเชื่อมต่อไปยัง courtyard ด้านข้างได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเขาได้ห้องน้ำมาในตัวด้วยทำให้ห้องนอนห้องนี้ได้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับ ส่วนห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันตรงกลางของพื้นที่ชั้น1เนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณบันไดครับ ขึ้นมาที่ชั้น 2 ของตัวบ้านนะครับทุกคน ชั้น 2 ตรงนี้เขาจะมีพื้นที่โถงบันไดตรงกลาง เป็นพื้นที่ Family Area ให้สมาชิกในบ้านเนี่ยสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนก่อนนอนกันได้นะครับ หรือว่าตื่นเช้าๆยังไม่อยากลงไปข้างล่าง ก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้ ซึ่งตรงนี้เขาจะได้ความโปร่งโล่งจาก Double Volume ตรงนี้ที่เชื่อมต่อไปยังพื้นที่ Living ด้านล่างนะฮะ ได้ช่องแสงขนาดใหญ่เลย ส่วนห้องนอนของชั้นนี้นะครับเขาจะมีทั้งหมด 3 ห้อง ซึ่ง 3 ห้องนี้จะได้ห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยทำให้ได้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับเขาจะแบ่งออกเป็น 2 ห้องนอนรองทางฝั่งด้านหลังบ้านนะฮะ sizing เนี่ยสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้นะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่ให้ทำตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ทั้ง 2 ห้องเลย ส่วนห้องนอนหลักนะฮะจะอยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้าน อันนี้เป็นห้องที่มีขนาดกว้างแบบตามแนวหน้ากว้างของบ้านเลยนะครับ พื้นที่เนี่ยจะแยกออกเป็นหลายโซนได้ อย่างอันนี้เขาวางให้ดูเป็นเตียง 6 ฟุต ก็เหลือพื้นที่วางโต๊ะข้างเตียงได้ 2 ฝั่งเดินได้รอบสบายๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องแสงหลักของห้องเป็นระเบียงนะครับ ซึ่งขนาดของระเบียงเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะ กว้างชนิดที่เราสามารถเอาเก้าอี้ชุดเฟอร์นิเจอร์ outdoor ไปตั้งได้ แล้วก็จะมีกระถางต้นไม้อันนี้ให้เป็นกิมมิคด้วย แต่ว่าเขาไม่ได้ลงต้นไม้มาให้ทุกคน อันนี้เราสามารถมาลงเองได้นะครับ เป็นการตกแต่งเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตัวบ้านด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนพักผ่อน ส่วนตรงนี้จะเป็นโซน walk-in closet นะครับ ที่เราสามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ2ฝั่งแบบนี้ได้เลย ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจเพราะว่าได้ช่องแสงถึง 2 จุด ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรายืนแต่งตัวตรงนี้ได้ ส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ได้ เวลาเราแต่งหน้าต้องการแสงธรรมชาตินะครับ ก็ได้ช่องแสงทางฝั่งด้านนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีตำแหน่งอยู่หน้าห้องน้ำด้วย ภายในห้องน้ำเนี่ยขนาดค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ว่าบ้านมาตรฐานเขาไม่ได้ให้ฉากกั้นอาบน้ำมานะ อันนี้เราติดเพิ่มได้เพื่อแบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ โครงการ CHEREA VICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์ตั้งอยู่ติดถนนราชพฤกษ์นนทบุรี1นะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนใหญ่ 6 เลนที่เชื่อมต่อโซนราชพฤกษ์ การติดถนนใหญ่ถือเป็นจุดเด่นในเรื่องของทำเลที่ทำให้โครงการนี้โดดเด่นกว่าโครงการใกล้เคียงในระดับราคาเดียวกันของโซนนี้ครับ เพราะหลาย ๆ โครงการเนี่ยจะต้องขับเข้าไปยังซอยย่อยนะฮะทำให้เวลาเดินทางอาจจะยุ่งยากขึ้นมาหน่อยนะครับ นอกจากนั้นทำเลนี้นะครับยังมีรถไฟฟ้าเป็นตัวเลือกเสริมในการเดินทางด้วย โดยจะมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีบางรักน้อยท่าอิฐในระยะทางประมาณ 4-5 กิโลเมตรครับ และนี่คือโครงการ CHEREA VICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์จาก Peace and Living ครับสำหรับใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อไปทำการบ้านเนี่ยโครงการนี้เรามีรีวิวเจาะลึกนะฮะสามารถเข้าไปอ่านกันได้ในเว็บไซต์ของ ThinkofLiving หรือว่าจะดูจากรายการคิดเรื่องอยู่ก็ได้ครับ ส่วนใครที่อยากอัปเดตข้อมูลแล้วก็ราคาของโครงการนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้นะฮะจะแปะไว้ให้ หรือจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้ครับ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการอสังหากันใหม่กับ Think's Update สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ